แม่
เฮ้ย
โอ้โห
ทางนี้ใจเย็นลูก
โอ้โหเกือบไปแล้วแม่
มีอะไร
จะปีใหม่แล้วอะแม่หนูอะยังไม่รู้เลยว่าจะสอนอะไรแม่อีกดี
อย่างนี้ไหมลูกสอนแม่ถ่ายรูปจากกล้องมือถือเนี่ยจะได้ไม่ต้องก้มๆเงยๆอีกอ่ะ
งั้นเอางี้ดีกว่าแม่หนูมี2 trick กับอีก4ไอเดียมานำเสนอแม่
โอเคแม่พร้อม
อยากรู้ไหม
อยากรู้ไป
งั้นไปดูกัน
ทริคแรกเช็ดเลนส์เริ่มจากเช็ดเลนส์เลยแม่รูปจะได้ออกมาชัดแจ๋วถ้าไม่เช็ดเลนส์อะที่ฟุ้งๆไม่ใช่ฟิลเตอร์นะแม่เลนส์มัวทั้งนั้น trick 2ดู grid grid ก็คือเส้นแบ่ง9ช่องในภาพเพื่อให้องค์ประกอบรูปออกมาปังๆโดยจุดสำคัญคือจุดที่ใช้เล็งภาพนั่นเอง
ต่อไป4ไอเดียแม่ ก่อนที่จะไปคำแนะนำอ่ะ หนูว่าเราลองไปหาไอเดียกันดีกว่าว่าเราจะถ่ายภาพออกมายังไงดี ไปไหม ไป โอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยแม่อันนี้สวย นี่นะ อุ้ยอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดี
ไอเดียแรกถ่ายเซลฟี่ ถ่ายเซลฟี่หรือถ่ายภาพหน้าตัวเราเองง่ายๆโดยให้หน้าเราอยู่ที่ประมาณ2ช่องนี้เลยไม่ควรเสยหรือเงยเกินไปเน้นให้กล้องอยู่ในระดับสายตา ไอเดียที่2ถ่ายดอกไม้อวดเพื่อน ให้ดอกไม้ของเราอยู่ใน2ช่องนี้เลยแล้วเลือกพื้นหลังโล่งๆเพื่อให้ดอกไม้ของเราโดดเด่น ไอเดียที่3ถ่ายวิว ก็เล็งตามแนวกริดไปเลยสิคะ ไอเดียที่4ถ่ายกับลูก ให้ตัวคนอยู่ภายใน2ช่องนี้เหมือนเดิมเลยหรือตามแนวกริดก็ได้แล้วแต่ create เลย
เป็นไงแม่2 trick 4ไอเดียของหนูง่ายนิดเดียวใช่ไหม
ได้เลยลูกไว้แม่ไปลองถ่ายเล่นดู ส่วนคนที่ดูอยู่ฝากกดติดตามสอนเก๋าหน่อยได้ทางเพจอาวุโสโซเชียลนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe YouTube ด้วยนะคะ
เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ
บ๊ายบาย ไปแม่